เรียนประธานสภาที่เคารพ กระผมนายเกรียงศักดิ์ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต8พรรคเพื่อไทย ประกอบไปด้วยอำเภอหนองวัวซอ อำเภอหนองแสงอำเภอโนนสะอาด ซึ่งพี่น้อง ชาวจังหวัดอุดรธานี ก็ได้รับ ผลกระทบจากวิทยุชุมชนคลื่นความถี่ ที่ทางกสทช.เคยตัดสัญญาณไป แล้วก็ เมื่อปีที่แล้ว ชุดที่25ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย นำคณะขอยื่นเพื่อขยาย อายุ ยืดอายุแต่ก็ได้เพียง3ปี นะครับซึ่งได้รับการร้องเรียนจากวัดไร่สวรรค์ พระคุณเจ้า วัดป่าบ้านตาด วิทยุเสียงธรรม ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองอุดรธานีก็ยังต้องใช้ในการที่จะ เผยแผ่ธรรมะ ทุกเช้าทุกวัน ฉะนั้นอยากเรียกร้องตรงนี้ให้มีการ คงอยู่ ใกล้จะถึง3ปีแล้วก็อยากให้ขยายและก็อยากให้คงอยู่แบบยั่งยืนนะครับ เรื่องที่2ครับท่านประธานครับเนื่องจากว่าตอนนี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ออนไลน์ หลอกให้รับ ลงทุน แล้วก็สูญเงินไป เป็น20ล้านหลายสิบล้านนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าแอปต่างๆสามารถที่จะ ทำให้บุคคลนี่หลงเชื่อ ในการลงทุนยิ่งตอนนี้ ลงทุนทางออนไลน์ก็ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก ขอสไลด์นะครับขนาดบุคคลสำคัญบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการสื่อ ยังต้อง โดนหลอกนะครับ ใช้ แอป Instagram แล้วก็ไปหลอกลวงพี่น้องประชาชน ซึ่งเขาเรียกว่า ตอนนี้ก็มีการทลายแก๊ง hybrid scam ข้ามชาติ ซึ่งก็เป็นข่าวคึกโครมอยู่ขณะนี้ นั่นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปราบได้ เป็นหน้าห่วงใยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แต่เมื่อมองลงไปแล้วนะครับ เราต้องดูว่าแต่ละองค์กรนั้นซึ่งมีข้อมูลของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นของส่วนราชการส่วนภาคเอกชน มีคนที่ นำข้อมูลของลูกค้า ของคนในองค์กรนั้น ไป หารายได้จาก แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งออนไลน์ข้ามชาติอะไรอย่างนี้ไหม อันนี้ก็อยากให้ทางกสทช.ต้อง ใส่ใจติดตามเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่า ตอนนี้เนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ไม่ธรรมดานะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มีการบังคับ ข่มขู่ขู่เข็นแล้วก็หลอกลวง ให้คนไปทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์ อย่างที่พม่านะครับ 150,000 คนนะครับไม่ธรรมดานะ 150,000 คนอย่างเขมรก็ 100,000 คน ลาวไทยเวียดนามก็เป็นแสนคนเนี่ยเฉพาะคนที่ถูกหลอกถูกบังคับให้ ทำงาน เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเขาเองก็ ไม่อยากทำแต่ก็โดนบังคับ นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ประสานงานกับ ประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานี้ ขึ้นชื่อเหรอครับตอนนี้ทั้งโลกเขาทราบดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะ มากบดานแล้วก็ใช้ เป็นที่ทำงานของเขาอย่าง เมามัน สำหรับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์พี่น้องครับ เงินที่เราสูญเสียเนี่ย ไม่น้อยนะครับ จากตรงนี้กสทช.เนี่ย ท่านต้องประสานงานกับทาง ธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ กับ ดีนะครับอันนี้ ต้องประสานงานกันแบบบูรณาการถ้าอย่างนั้นท่านไม่สามารถที่จะทำงานแก้ไขปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแก๊ง hybrid scam หรือแก๊งต่างๆเนี่ยได้ เพราะอะไรครับ อย่างที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยนี่ต้องช่วยกันนะครับ ว่า พอมีปัญหาปุ๊บเราก็ต้อง ล็อก เงินในธนาคารให้เรียบร้อย ก็ใช้ระบบที่ง่ายๆนั่นแหละครับที่ท่านล็อก บัตรเครดิตเนี่ย นั่นแหละทำไมไม่เอามาใช้ผมสอบถามไปแล้วบอกว่ามันลงทุนเยอะแต่การสูญเสียของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนี่เป็นหมื่นล้านแสนล้าน เยอะกว่านั้นนะ ดังนั้นฝากผู้บริหารไว้นะครับแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ต้องแก้ไขให้พี่น้องประชาชนอย่าได้พบกับความเดือดร้อน สูญเสียเงินทองมากมายก่ายกองขนาดนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็ฝาก ทางกสทช.ข่าวเรื่องนี้มันเป็นข่าวใหญ่ แล้วก็ทำเรื่องใหญ่ๆนั่นก็คือ การประมูล สำหรับการอนุญาตใช้สิทธิ์ในการใช้วงโคจรดาวเทียม ในลักษณะจัดชุดหรือแพ็กเกจ ไม่นานนะครับ ท่านประธาน เมื่อวันที่ 15 มกราคม 65 นี้เอง นะครับผมก็อยากให้ท่านประธานไปติดตามเรื่องนี้ท่านเป็นคนที่ตรวจสอบละเอียดพอสมควร มีราคารวมกันไม่มากหรอกครับ ใน ส่วนที่ผู้ประกอบการแต่มากมายมหาศาลสำหรับพี่น้องประชาชนสำหรับพวกเราทุกคน จำนวน 806,563 ล้านบาทครับ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มผู้ชนะการประกวดมี2ราย คือ1บริษัท Space Tech Innovation จำกัดได้รับอนุญาตจัดชุดดาวเทียม ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่2ก็ 300,000 กว่าล้านชุดที่3ก็ 400,000 กว่าล้านชุดที่4เป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด ดูดีๆนะครับตรงนี้ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 9,076 ล้านบาทกสทช.ฝากท่านไปดูแลด้วยนะครับ ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในฐานะที่เป็นเจ้าของผู้เสียภาษีของประเทศกสทช.นี่ช่วยตอบฟังให้ชัดๆหน่อยว่ามันเป็นอะไรเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็ ขอกราบขอบคุณ ท่านประธานครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านธนเดชเพ็งสุขครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับจากเล่มรายงานประจำปี 2565 ในหน้า 106 ครับกสทช.เขียนไว้ว่ามีนโยบาย